สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนครับ เอาใจสายรถก่อสร้าง วันนี้ผมพามาดูรถแบคโฮครับผม รถขุดที่เห็นตัวนี้เป็นตัวซานี่ครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super ACE ครับ ขุดดินครับ ตักดิน Clearing รถขุด สวยๆครับ ใหม่ๆครับ งานถนน เส้น กระสังครับ พระพาชัยกระสัง อ่ะมาเจอพอดีเลย ถ้าใครสนใจครับ รถขุดรุ่นนี้ครับ ขายดีมากๆเลยครับ ตัวนี้สี่สูบเครื่องยนต์ common rail ครับ ขวัญใจเถ้าแก่ ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ สี่สูบตัวใหญ่เลย พิกัด ยี่สิบสอง ตันครับ อ่านี่ ราคาสามล้านประมาณสามล้านกลางๆครับนี่ ได้รถตัวใหญ่ไปใช้งานครับ คุ้มทุน สนใจก็ติดต่อได้ที่ sany thaiyont ครับ ตัวแทนจำหน่ายรถขุดซานี่ครับ ตีตลาด ขายดิบขายดีครับรุ่นนี้ เพิ่งฉลองเมื่อกี้ครับ ขายได้ หลายพันคัน นะ อ่ะดูการทำงานครับผม แบบใกล้ๆทะลุจอเลย ดูช่วงล่างครับผมให้ดูช่วงล่าง ช่วงล่างครับตัวนี้แท็ก แปดร้อย roller แปด carrier สองลูกครับ รถโน้เดิมๆครับยังไม่ได้แต่งครับนี่ ใหม่ๆ เสียงเครื่องยนต์ครับคำราม คุ้มพลัง เครื่องยนต์มิตซูบิชิ สี่สูบ common rail ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะเครื่องยนต์ดีเซลครับ นะเทอร์โบชาร์จ นี่บุ้งกีตัวนี้ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวนะครับที่เห็นนี่ครับบุ้งกี กำลังตักดินโกยดินนี่ ปั๊มก็เป็นปั๊มตัวฮิตครับยอดนิยม ของคาวาซากิครับ เค เจ็ด วี นะ control ก็เป็นของคาวาซากิครับ มอเตอร์สวิงก็เป็นของคาวาซากิ ส่วนตัวมอเตอร์ตัวเดินครับ เป็นของคายาบ้า อารมณ์อะไรครับพวกกรองอากาศกรองน้ำมันก็สามารถหาซื้อได้ นะครับสั่งออนไลน์ในเน็ตก็ได้ครับที่ Lazada ก็มีขาย นะสำหรับอะไร รถขุดซานี่ครับ โอ้เจ้ายักษ์ใหญ่ครับ งาน clearing ครับ ตักดิน น่าจะ ขยายไหลทางหรือไม่ก็ถนนสี่เลนครับ นี่รถขุด เหมาะกับบ่อดินบ่อทรายขุดดินแบบนี้ครับ สำหรับเจ้าซานี่ ถ้าใครสนใจก็ ต่อได้ที่ sanythaiyont ครับหรือจะ ไปเล่นตัว สิบสามจุดห้า ตัน ก็ไปรุ่น เอส วาย หนึ่งสามห้าสี่ ครับตัวนั้นพิกัด สิบสาม ตันครึ่งครับ เล็กนะครับคล่องตัว นะขนย้ายสะดวกครับเหมาะกับงานดิน งานบ่อครับงานที่ ใช้ในเมืองครับสามารถที่จะ บรรทุกด้วย เทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์สิบล้อนี่ก็ ใช้ได้ครับนะน้ำหนักรวมก็ ไม่เกิน ตามที่ กฎหมายกำหนดเนาะ แต่ถ้าตัวนี้ต้องใช้ เทรลเลอร์ตัวใหญ่ครับ เทรลเลอร์หัวลากครับ โรเบตเลย นะตัวนี้ตัวใหญ่ครับยี่สิบสองตันครับ นี่ ผมเคยเข้าไปรีวิวด้านในครับ ก็หรูหราครับ มีสลูปนะ ไปไหนมาไหนก็เจอบ่อยครับรถขุดซานี่ครับ เป็นอันต้องจอดครับ แล้วก็นำคลิปมาฝากสมาชิกเหมือนเดิม สะดุดตาครับกับเจ้าซานี่ครับมองไกลๆนี่รู้เลย ตัวนี้บั้นท้าย จะเป็นตัวหนังสือครับเหล็กหล่อนะครับไม่ใช้สติกเกอร์ แต่ถ้าเป็นอีกโฉมจะใช้โลโก้สติกเกอร์ครับแปะเอาครับนะแล้วแต่ชอบครับ ตัวนี้สี่สูบครับแต่ถ้าเป็น อีกโฉมจะเป็นหกสูบครับนะบุ้งกีก็ต่างกันตัวนี้บุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม ครับ ถ้าเป็นตัวหกสูบจะอยู่ที่บุ้งกีหนึ่งคิวครับผม อ่าโดยรวมครับถ้าตักแบบ ใช้ตักดินนะครับนะตักดินก็ ปริมาณ ก็น่าจะ เกินคิวครับ เพราะว่า ด้วยระยะของดินที่มันพูนขึ้นมาจากตัวบุ้งกีเองนะ แต่ถ้าเอาไปตักน้ำก็ปริมาตร ตัวคิวก็น่าจะอยู่ที่ตามสเปคนะครับ ศูนย์จุดเก้าสาม คิวครับ ตักน้ำนะครับนะเห็นแมคโคร ตักน้ำทำความสะอาดตัวเองครับนะล้างโดยใช้บุ้งกีครับตักน้ำสาดนะครับ บางทีก็ตักน้ำ นำไปใช้ครับ ถ้าเห็นบ่อยๆครับ นี่คือรถขุดสัญชาติจีนครับ เอาใจคนที่ชื่นชอบเครื่องจักรกลหนักครับ นะสเปคผมก็ รีวิวไปแล้วหลายคลิปครับก็ลองไปย้อนดูคลิปเก่าๆนะครับถ้าใครสนใจ หรือ จะเอาไปใช้งานก็ติดต่อได้ที่ sany thaiyont ครับ นะลองไปดูครับโปรโมชั่นต่างๆ เข้าไปที่ Website ของซานี่นะครับ แฟนเพจ นะครับหรือว่า add ไลน์ของ sany thaiyont ดูรายละเอียดครับนะ เข้าไปที่เฟซ sany thaiyont ครับ นะไปเป็นครอบครัวซานี่ครับ โอ้รถขายดิบขายดีครับ โลโก้ นี่คือรุ่นครับ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับซานี่ข้างบนเป็น เอ ซี อี ครับ ใช้ระบบไฟฟ้าเข้ามา ทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพครับประหยัดน้ำมัน ขอบคุณทีมงานครับ ทีมงาน ติดหน้ากระจกรถเลยนะ โอเคนะครับลาไปพร้อมกับเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ sany เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ นะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ